สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับนายปรัชญาบุญชู
วันนี้ผม ปรัชญาบุญชูนะครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
ทำกระถางต้นไม้นะครับ
จาก
จากของเก่าที่เราไปเจอมานะครับ
เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ไปกันเลย
ใช่ครับ ไปเลยครับผม
เดี๋ยวมึงยกให้เขาดูหน่อย หัวกระแทกไม้
นี่ครับ
เฮ้ยถ่ายมุมนี้ไม่ได้มืดมุมนี้ ยกสูงๆ
นี่ครับท่านผู้ชม
บอกว่าเจอมาจากตรงไหน
เจอมาจากที่ทะเลนะครับ
เดี๋ยว เอาวางไว้วางไว้ เดี๋ยวไปขุดดินเนี่ย เอาดินริมเลปลูกเหรอ
หาได้มาใส่
เดี๋ยวไปขุดดินริมเลน่ะ
เฮ้ยเข็มมันจะขึ้นเลย
ขึ้น ขึ้น
จะเอาต้นอะไรมาปลูกครับ
เอ้ยให้ขุดตรงไหน
ปุยปุยมีปุยปุยหน่อย
มีต้นอะไรไหม
จะเอาต้นอะไรมาปลูกครับ
เออกระบองเพชรมั่ง
ไป
เครียดตรงนี้เหรอเรา
เออใช่กระบองเพชร
เฮ้ยลองถ่าย นี่ครับกระบองเพชร
ใช่กระบองเพชรเหมือนต้นเหมือนตรงบ้านตะปางไหม
เออแบบนั้นแหละ แต่มันเอ้ยไม่เหมือนกันนี่
นี่ครับทุกคน
อันนี้จะเป็นต้นกลมๆ อันนั้นมันจะแบบบานๆหน่อย
แล้วอันนั้นหายไปไหนรอที่วางไว้ตรงกระบองเพชรอะ
กระบองเพชรย้ายไปตั้งนานแล้ว ไปอยู่ที่อื่นแล้ว นายตื่นสายไม่ออกดอกว่ะ เนี่ยต้นแถวนี้ยังไม่ออกดอกเลย
ที่ที่จริงอ่ะบ้านหนูมีเต็มเลยนะตอนนั้นอ่ะ
เอ้ยพาดูบอล
เฮ้ยพาไปดูไอ้ต้นคราวที่แล้วดีกว่าที่ปลูกในลูกตุ้มเนี่ย ตุ่มลอยเลยอ่ะ
เนี่ยครับเราจะมาดูต้นอะไรนี่ไหน
คุณนายตื่นสาย
คุณนายตื่นสายที่ปลูกในทุ่นที่ลอยมาจากทะเลนะครับ
ทำไมต้องเป็นคุณนายตื่นสายอะคุณนายตื่นเร็วไม่ได้เหรอ
มันตื่นเร็วไม่ได้ ก็ดอกมันจะบานตอนเนี่ย เนี่ยดอกบาน
เนี่ยพี่ไม้หนูขอต้นนี้อยากได้
ไม่ใช่ของกู เนี่ยดอกออกดอกหนึ่งดอกอะในดอกที่เหลือก็เริ่มมาเนี่ย
อืมอันนี้สามนะครับนี่ มันก็เริ่มออกนี่นะครับเนี่ย
ออกดอกเพียบเลย
เริ่มออกดอกเต็มเลยนะครับ
แต่แต่มีออกเป็นดอกก็อันนึง
ใช่ครับ อันนี้ก็เริ่มจะออกแล้วนะครับเนี่ย
เป็นสี เป็นสีขาวๆ ไอ้นี่ลายชมพู
อันนี้ก็ดอกใหญ่แล้วนะครับเนี่ยใกล้ออกแล้ว
ไอ้เนื้อยาไป เดี๋ยวงูกัดไอ้เหี้ย
มีงู
มี
ระวัง
สภาพมีแต่ป่า ไอ้เหี้ยไม่ให้มีงูด้วยไงว่ามึงดูผักชีใบเลื่อย
บอล
ต้นเบลเลย
นี่ครับบอล นะครับบอลสี
มีบอลหลายหลายอัน
ใช่ครับบอล นี่เลย
เนี่ยมาหนูอยากได้ต้นนี้มากเลยเนี่ย
เราไปเจอมา
ต้นนะ
อืม
ของพ่อกูเอาไม่ได้ ต้นนี้มันต้นอะไรวะ แม่ ให้นี่หน่อยอ่ะ เนี่ยให้ดูพูดดิอันนี้ต้นอะไร
อันนี้ก็ต้นกระบองเพชรนะครับนี่ครับ
เนี่ย
อันนี้ต้นบุบอน อันนี้ต้นเล็บ อุ้ยมือ มือเสือ
ไม่รู้ เนี่ยแล้วก็มีบอลหลายสี
นะครับ นี่ก็เป็นกระบองเพชรอีกอย่างหนึ่ง
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
พี่ไม้พี่ไม้
ไม่รู้นะ
กูก็ไม่รู้
นี่ก็กระบองเพชรอีกอย่างนึงครับมีหนามอันนี้มีหนามแหลม
<laughs> ก็มีหนามทุกอันน่ะ แต่อันนี้กระบองเพชรแบบวงกลี่ม
พี่ไม้พี่ไม้พ ไม้ถ้าเราปลูกบอนไปเรื่อยๆแล้วมันแล้วมันเริ่มเยอะอะแล้วมันจะออกหน่อใหม่ไหมอะ
เนี่ย ออกดิ
ออกเลย
เนี่ยมันก็จะออกเป็นกอใหญ่ๆเลยเนี่ย
ของหนูออกแล้วนะ
ขนาดอันนี้โตแล้วนะเนี่ยมันยังออกอีกเลยเนี่ย
แล้วมันก็แล้วมันแล้วมันก็จะแยกให้เองอะ
ถ้า กระถางนี้เขาปลูกมากี่ต้นอ่ะ
เออ สองต้นเนี่ย เนี่ยสองต้นนี่ต้นหนึ่งต้นสอง
ของหนูเหมือนมันปลูกต้นเดียวเหมือนมันเอาออกมาต้นหนึ่งได้
ก็เอาออกมาได้ไง
เออ
อ๋อ
ของของเขาก็ออกมาอีกได้
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยหนึ่ง
ก็ที่เขาที่เขาทำขายกันเยอะๆเขาตัดแบ่งตัดแบ่งบางที
ที่มันอยู่ตรงเนี้ยหนึ่งใช่ไหมแล้วมันก็มางอกตรงนี้อีกหนึ่งหมดทั้งใบเลย
กี่บาทอะ
ไอ้อามนี่ต้นอะไร
นี่ก็เป็นต้นข้าวโพด
โทษที่เราปลูกไว้
ข้าวโพดที่เราปลูกนะครับนี่ครับ
ปลูกนานไหม
ก็นานอยู่นะครับ
นี่นี่ออกฝักนี่
ออกฝักแล้วนะครับนี่อ่ะ
เป็นเดือนเลย
นี่ครับมาดู
โอ้ยมีมดด้วยว่ะมึงดูมดดิ โอ้ยฝักโคตรยาวอ่ะ
โอ้นี่มดอะไรพี่
แล้วก็ปลูกมาหลายเดือน
เนี่ยพี่ไม้ฝักยาวนะเนี่ย เริ่มเห็นเม็ดแล้วนะ
เนี่ยพี่ไม้อันเนี้ย แม่งเหมือนดอกบัวเลยเนี่ยอันเนี้ย
มันก็จะโตทรงแปลกๆเงี้ย
นี่ต้องแบบนี้
เราปลูกแล้วปล่อยอ่ะ
เนี่ยพี่ไม้
นี่นี่
เนี่ยอันนี้ใหญ่อันนี้ฝักใหญ่
อันเนี้ยเหมือนสาคูเลยอะ
อันนี้กินได้แล้วมั้งเนี่ย เป็นสีน้ำตาลแล้ว
แล้วเนี่ยเนี่ย
อันนี้น่าจะกินได้แล้ว ตรงนี้เป็นสีน้ำตาลแล้ว
ไม้อันนี้มันแตกออกมาแล้วนะพี่ไม้อันนี้มันแตกออกมาแล้ว
ถ้าเกิดข้างในเหลืองๆไอ้กินได้แล้วมั้ง เนี่ยอันนี้มันก็แตกออกมาเนี่ย มันโตเงี้ยผิดรูปผิดร่างเงี้ยเอาไปกินได้หมดเนี่ย
ไม่มาดู แล้วเนี่ยกินได้ยัง
แล้วเมื่อ
กินได้ละมันโตจนระเบิดแล้ว
เฮ้ยมามันมีฝักมันมีฝักงอกออกมาด้วยนะตรงนั้นอะ
อืมมันก็แบบเนี้ย
แต่ฝักมันยังเล็กอยู่ แต่หน้าฝักแบบมันเล็กจริง
เนี่ยต้นต้นโคตรสูงอ่ะ
ต้นสูงมากครับเราปลูกเราถางหญ้าเองหมดเลยครับ
ทำปลูกมาเดือนกว่าๆสองเดือนได้มั้ง
ครับ
กว่าจะได้แดก
ทีแรกมีหญ้าเต็มเลยแล้วก็ช่วยถางครับ
<laughs> มี ข้าวโพดเหลืองข้าวโพดข้าวเหนียว สองอย่าง เป็นข้าวเหนียวขาวกับข้าวเหนียวสีม่วง
แล้วก็ข้าวโพด
แล้วสีเหลืองด้วยไหมเหรอ
มันก็ข้าวโพดเหลืองไงแต่อันนี้พูดถึงข้าวโพดข้าวเหนียวมันมีสองสี
เราเป็นคนถางหญ้าเองหมดเลย
นี่ต้นมะขาม
มะขามนะครับนี่ก็มะพร้าวมันมีหนูอยู่ข้างบนด้วย
วันนั้นมีงูโตมาเนาะ
และเนี่ยคืออะไรใช่
อันนี้คืออะไร
นี่นี่กระท้อนนี่กูกับตะบวกเปิดปลูกตั้งแต่เด็กอะต้นเนี้ย
นี่ครับกระท้อน
เก็บเก็บเอาลูกมาปลูกตรงเนี้ย มีลูกก็วะไม่น่ามี
ลูกของกระท้อนน่ะเหรอ
ฮะ จะตายแล้วมั้ง เออยังมัง
ได้หาอะไรใบงา
ตอนนั้นใบมันร่วงก็หมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ใบงามแต่ลูกไม่งาม
เนี่ยใบเพิ่งออกใหม่ทั้งนั้นเลยเนี่ย
เออ
เห็นไหม
ใช่
ใบสดๆเนี่ยเพิ่งออกมาใหม่เลย แล้วก็มีลูกอะไรมะเขือคันด้วยบนต้น
มะเขือคันคืออะไร
ไอ้ที่เขาไปทำแกงอ่ะแล้วที่มันกินแล้วมันจะเปรี้ยวๆคันๆหน่อยอ่ะคันๆปากอ่ะ
ไหนวะ
นั่นน่ะ นี่นะเห็นนะกลมๆอ่ะ ถ้าเกิดโตมาจะเป็นลูกดำๆอ่ะพอมันสุกอ่ะ เป็นลูกดำ
อ๋อลูกเล็กๆกันเหรอ
เห็นแล้ว
ๆเออมะเขือคัน
ที่เขาไปใส่ในแกงเหรอ
อ๋อที่มัน
เอ
ที่มันตกมาตรงเนี้ยบ่อยๆนะ
อ อือฮึ
เหมือนปลาอีหว่าเคยเอาไปใส่แกง
ก็ใช่นะเขาใส่แกงขายกันกินกันอร่อย แต่กินไม่อร่อย <laughs> นี่ต้นกงกลางที่บ้าน
นี่ครับน้ำน้ำก็ขึ้นสูง
หนุมานปีนต้นกงกลาง
นี่มีปลาด้วยไหมปลาช่อนลูกปลาช่อน
มี
แต่เมื่อกี้ อยู่ในดงนั้นอ่ะ
ลูกปลาเพียบเลยเนี่ยไม่ใช่แค่ลูกปลาช่อนอะ
มีลูกปลาหมอปลานิล
แถวๆเนี่ยมีปลาชะโดไหมพี่ไม้
ปลาชะโดไม่รู้ไม่น่ามีมั้ง
สวายอ่ะ
ชะโดอยู่ไม่ได้หรอก
สวายอ่ะ
มันอาหารไม่เพียงพอหรอก
สวายอยู่ในน้ำก่อยเนี่ย
สวายปลาสวายไม่รู้
นี่ก็ต้นกงกลาง
นี่เจ้าแม่ตะเคียน
ไอติมขาย แต่ไม่ซื้อครับเก็บตังค์นะครับครับ
นี่ ตรงนี้กอเจ้าแม่ตะเคียน นี่เลย ตรงไหเนี่ย
เนี่ยครับตรงนี้ก็สามารถปีนขึ้นได้นะครับ ปกติพวกเราก็มาปีนบ่อย
ปีนตกปลาไงครับนะ
ครับปีนตกปลาไม่ก็ปีนเล่นครับ
แต่เบิร์กขุดดินนี่
ไม่ก็เล่นซ่อนแอบกันบนต้นไม้
แต่เบิร์กขุดดินตรงไหนเนี่ย ตายแกก็มองหันแต่ลูกกระท้อนเนี่ยเนาะ
ขุดที่ตรงไหน
นี่มันต้องเอาที่นี่แห้งเปียก
โอ้ฝนตกมันก็เปียกหมดเลย
เออ มันตกมันจะแห้งให้แกปะล่ะ เอาไปเปียกๆก่อนเนี่ยแล้วค่อยเอาไปใส่ก่อนแล้วพอมันแห้งแล้วค่อยนี่ค่อยเอาลง แถวนี้อ่ะ
เฮ้ยไม้ลูกปลาเงิน
ใช่เหรอ
ไอ้นี่ นี่นี่ลูกปลาเงิน
เฮ้ยใช่เปล่าไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
เฮ้ยเหมือนใช่นะเฮ้ยใช่
ทรงทรงมันไม่ใช่เว้ย
ปลาหมอเปล่า
แต่หัวเออทรงหัวมันเหมือนไม่ใช่อ่ะ
ที่ เหมือนลูกปลาช่อนมากกว่าเว้ย
เออใช่เหมือนลูกปลาช่อน
ไอสัตว์มองยังไงก็ไม่ใช่ปลาเงินว่ะ
เออว่ะ
ปลาเงินมันต้องตัวบวมๆหน่อยอันนี้มันจะตัวเรียวๆเหมือนปลาช่อนอ่ะ
ใช่ นี่ปลาเข็มคือไม้
หัวจะบากๆไอวิดกินอะไรอ่ะ
นี่มา กินขี้วะ
มันขุดเลยวะไส้เดือนเหรอ
เฮ้ยไม้ขุดได้เดินตกปลาไหม โอ้
อะไรวะน่ะ
ไม่รู้ เนี่ย
ใบไม้นะ
นี่ไงลูกมะเขือคัน
ไหน
ที่มันตกกันแล้วเนี่ยมะเขือคัน
มันเหมือนลูกตรงต้นโพหนูเลย
เนี่ย เป็นตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อเนี่ย เห็นนะกระโดดย่องๆเนี่ย
กบกบนะกบ
กบจิ๋วกบจิ๋วไม่ต้องไปจับไม่ต้องไปจับมัน
เนี่ยที่นาตาหนูมีเต็มเลยเวลาฝนตกอ่ะ
ไม่มีทุกที่อ่ะ
ไม่เชื่อ
อ่ะตะเบิกแกไม่ขุดดินแล้วเหรอ
ถาม
ก้อนหินก็ไม่ได้อะ
เอาหินออกดิให้อาร์มหยิบ
ไปซื้อดินปุ๋ยดีกว่า
ซื้อดินปุ๋ยแกมีตังค์เออ ไปขุดดินใต้ถุนนี่หว่า
เออแฮ่
ใต้ถุนน่ะ
เอาได้
ได้
เฮ้ยไม้ทำคันเบ็ด
ไอ้นี่คันเบ็ดไว้ธงไงเนี่ยไว้ธงปลา
เฮ้ยยังมีเบ็ดอยู่เลย แต่เหยื่อหายแล้ว เอาปลากระดีมาใส่
ต้องหาย เหี้ยตอนเป็นๆก็ใส่แต่ตอนนี้มันตายแล้วอ่ะ
นั่นพี่ไม้ บอลอย่างเงี้ยสวยดีนะ
ก็สวยดี
นี่ไอ้ต้นกล้วยมีหน่อปีอ่ะ
นะต้นหมอน อร่อยดี
เขาเรียกหัวปีไอ้ห่า
หน่อปีไงนะ
หน่อปีเหี้ยหัวปี เฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่นไต่ใบกล้วย ไปไปไปเว้ยฝนเริ่มตกแรงอ่ะ
วัยรุ่นเงินต่อครับ
โอ้ยโปรยทานซะแล้ว
วันนี้ก็ฝนตกนะครับ ตกตั้งแต่เช้า
เรียกไอ้โควิดมาด้วย
เวท
โอ้ยไม่ได้แล้ว
เวท
เอาเอาจอบมานี่ก็เอาพวกมานี่เอ้ยทุยจอบอะ ไม่ใช่เสียมเสียมเสียม เสียมมานี่ก่อน
เนี่ยครับทุกคนวันนี้ฝนก็ตกตอนนี้กำลังปล่อยๆอยู่ครับ
กำดันเข้าบ้านหนึ่ง ใส่ถุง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 
นี่ครับเรามากันแล้ว
ต้องเดินก้มๆหน่อยครับเดี๋ยวหัวทิ่ม
ใช่ครับไม้มันต่ำครับ
หัวโป่งไม่ใช่เหรอทำไม
ไม้มันต่ำแล้วโหแล้วตัวเราสูงครับ
ทิ่ม
มันก็ยัง
ไม่สูงอ่ะ
โป่งได้ครับ เห็นไหมครับทุกคน เห็นนะ
เอาหาอะไรมาใส่
เอาอะไรดี เมื่อกี้เห็นนะเพื่อนเขาถือกระป๋องด้วยไหน
หายเปล่าหาย